หินแบล็กทัวมาลีนเป็นอัญมณีที่มีพลังในการป้องกันและขจัดพลังงานลบ เชื่อกันว่าหินชนิดนี้มีความสามารถในการปกป้องผู้ใช้จากพลังงานที่ไม่ดี เสริมสร้างความมั่นคงทางจิตใจและร่างกาย การค้นพบและกำเนิดของหินแบล็กทัวมาลีน แบล็กทัวมาลีนถูกค้นพบในหลายภูมิภาคของโลก เช่นบราซิล ศรีลังกา และแอฟริกาหินนี้ก่อตัวในธรรมชาติผ่านกระบวนการแร่ธาตุที่สะสมและก่อตัวในช่วงเวลาหลายล้านปี หินแบล็กทัวมาลีนเป็นหนึ่งในแร่ที่มีพลังสูง ซึ่งถูกใช้ในวัฒนธรรมต่างๆ เพื่อป้องกันพลังงานลบและวิญญาณชั่วร้าย คุณสมบัติทางกายภาพและองค์ประกอบของหิน แบล็กทัวมาลีนมีส่วนประกอบหลักจากซิลิเกต และอลูมิเนียมที่ทำให้หินนี้มีความทนทานและมีสีดำมันวาว หินนี้มีโครงสร้างผลึกที่แข็งแรง ทำให้เหมาะสำหรับการใช้ในการบำบัดและเป็นเครื่องรางเพื่อปกป้องจากพลังงานลบ คุณสมบัติในการป้องกันและขจัดพลังงานลบ แบล็กทัวมาลีนเป็นที่รู้จักกันดีในฐานะหินที่มีคุณสมบัติในการปกป้องและขจัดพลังงานด้านลบ ช่วยสร้างบาเรียที่แข็งแกร่งรอบตัวผู้ใช้ ปกป้องจากพลังงานที่เป็นอันตรายหรือความเครียด นอกจากนี้ยังช่วยขับไล่คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่อาจมีผลกระทบต่อร่างกาย การบำบัดทางจิตใจและอารมณ์ หินแบล็กทัวมาลีนเป็นหินที่ช่วยสร้างความสงบในจิตใจและเพิ่มความมั่นคงทางอารมณ์ ช่วยลดความวิตกกังวลและความเครียด ทำให้ผู้ใช้รู้สึกปลอดภัยและมั่นใจมากขึ้น นอกจากนี้ยังช่วยในการจัดการกับความโกรธหรืออารมณ์ที่ไม่สมดุลได้ดี การใช้แบล็กทัวมาลีนในชีวิตประจำวัน ในชีวิตประจำวันแบล็กทัวมาลีนถูกนำมาใช้เป็นเครื่องประดับ เช่นสร้อยข้อมือจี้หรือหินพกติดตัวเชื่อกันว่าหินนี้ช่วยในการป้องกันพลังงานที่ไม่ดีในทุกสถานการณ์ และยังเสริมสร้างพลังงานด้านบวกให้กับผู้ที่พกพา นอกจากนี้การวางหินไว้ที่บ้านหรือที่ทำงานก็ช่วยปรับพลังงานในพื้นที่ให้สงบและปลอดภัย ความเชื่อและวัฒนธรรมที่เกี่ยวข้องกับหินแบล็กทัวมาลีน ในวัฒนธรรมโบราณหินแบล็กทัวมาลีนถูกใช้เป็นเครื่องรางเพื่อปกป้องจากพลังงานชั่วร้ายและใช้ในพิธีกรรมทางศาสนา เชื่อกันว่าหินนี้มีพลังในการดูดซับและเปลี่ยนพลังงานลบให้เป็นพลังบวก นอกจากนี้ยังเชื่อมโยงกับจักรราก ซึ่งเป็นจักระที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงและความปลอดภัยในชีวิต การดูแลและทำความสะอาดหินแบล็กทัวมาลีน เพื่อให้หินแบล็กทัวมาลีนคงความสามารถในการป้องกันพลังงานลบ ควรทำความสะอาดหินเป็นระยะระยะด้วยน้ำเกลือหรือน้ำธรรมชาตินอกจากนี้ควรวางหินไว้ในที่ที่รับแสงแดดหรือแสงจันทร์เพื่อฟื้นฟูพลังงานให้กลับมาเต็มที่